สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Speedster Squad วันนี้เรามีเครื่องจักรกลหนักที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดแห่งปีมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก นี่คือ 2025 Tadano Dominator รถเครนระดับ High-End ที่เกิดมาเพื่อครองทุกสนามงานก่อสร้างด้วยความแม่นยำ แข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำยุค เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Tadano Dominator รุ่นปี 2025 มาในลุคใหม่หมดจดตัวถังออกแบบด้วยแนวคิดแบบอุตสาหกรรมผสมกับความทันสมัย สีหลักเป็นโทนฟ้าเมทัลลิกผสมเทาเข้ม ดูเท่และแข็งแรงเส้นสายคมชัดพร้อมลวดลายกราฟิกที่สื่อถึงพลังของเครื่องจักรยุคใหม่ ด้านหน้าของตัวรถติดตั้งไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างสูงช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะทำงานในพื้นที่มืด หรือในช่วงกลางคืนกระจกบังลมขนาดใหญ่พร้อมใบปัดน้ำฝนคุณภาพสูง มุมมองในการขับขี่จึงกว้างและปลอดภัย ด้านข้างจะเห็นโครงสร้างเหล็กเสริมแรง ติดตั้งล้อขนาดใหญ่พร้อมยางสำหรับงานหนัก ระบบกันสะเทือนปรับจูนพิเศษเพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ขรุขระ พร้อมทั้งมีขาตั้งไฮดรอลิก 4 ขาที่สามารถยืดและพับเก็บได้อัตโนมัติ เพียงปลายนิ้วสัมผัส หัวใจของเจ้า Dominator คันนี้อยู่ที่บูมยืดสไลด์อัจฉริยะ ที่มีความยาวสูงสุดถึง 65 เมตร สามารถยกของหนักได้ถึง 120 ตันอย่างง่ายดาย บูมผลิตจากเหล็กกล้าเกรดพรีเมียม ให้ความมั่นคงและปลอดภัยแม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด ระบบควบคุมไฮดรอลิกตอบสนองแม่นยำ รองรับงานยกทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็ก ตู้คอนเทนเนอร์ หรือวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ ภายในห้องโดยสาร Tadano Dominator ออกแบบมาอย่างหรูหราและใช้งานง่าย ที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับระดับไฟฟ้า หุ้มหนังแท้อย่างดีพร้อมระบบลดแรงสั่นสะเทือนหน้าจอควบคุมหลักแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการสั่งงานบูมการปรับขาตั้งและระบบความปลอดภัยต่างๆทั้งหมดอยู่ในมือคุณ นอกจากนี้ยังมีระบบ GPS แบบเรียลไทม์และกล้องรอบคันเพื่อช่วยในการทำงานในพื้นที่แคบหรือมีอุปสรรค มั่นใจได้เลยว่าคุณจะสามารถควบคุมรถได้อย่างแม่นยำทุกสถานการณ์ ด้านความปลอดภัย Tadano ไม่เคยประนีประนอมรุ่น 2025 มาพร้อมระบบ Auto Load Limiter Emergency Stop ระบบเตือนเมื่อบูมเอียง และระบบควบคุมแรงดันไฮดรอลิกอัตโนมัติ รวมถึงระบบสื่อสารระหว่างผู้ควบคุมและเจ้าหน้าที่ภาคสนามแบบไร้สาย ทั้งหมดนี้ทำให้ Tadano Dominator 2025 ไม่ได้เป็นแค่รถเครนธรรมดาแต่มันคือเครื่องจักรที่มีวิญญาณของความเป็นมืออาชีพ เหมาะสำหรับทั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่ ไปจนถึงงานโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ หากคุณกำลังมองหาเครนที่ทรงพลัง ใช้งานง่ายและมั่นใจได้ในทุกงาน Tadano Dominator 2025 คือตัวเลือกอันดับต้นๆที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Speedster Squad ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรีวิวเครื่องจักรสุดล้ำรุ่นถัดไป ขอบคุณที่รับชมครับ